ต่อไปจะเป็นการ อันนี้เป็นการแสดงให้นักเรียนดูนะครับว่ามันจะอันตรายขนาดไหน ใน ในที่นี้สมมติว่าครูเอา เอาไม้มาแหย่มันจะช็อตไหม ถามไม้แหย่ช็อตไหม ช็อตบ้างไม่ช็อตบ้างแล้วแต่กรณีแล้วแต่กรณีถ้าไม้เปียกก็มีโอกาส ใส่ดินสอ ใส่ดินสอ ดินสอของเราเนี่ยเอาแหย่ช็อตไหม เพราะว่าดินสอมันทำมาจากอะไรครับ แกไฟเยี่ยมมากดินสอทำมาจากแกไฟแกไฟนำไฟฟ้าได้ไหม ได้ ฉะนั้นอย่าหลง เสือละพือเสือละพือหมายถึงว่าอย่าผืออย่าไปเล่นประจวบประทีปนะครับ อ่า ทีนี้วิธีการช่วยเหลือ อ่าสมมติว่ามังกรมังกรนี่มังกรโดนไฟดูด เออสมมติมังกรจับปลั๊กไฟ ทำท่าโดนไฟดูดที่ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งกูมีอะไรอยู่เนี่ย รอดตาย ปึ๊บกูจับอย่างนี้เป็นยังไง ถ้ากูจับอย่างนี้อย่างนี้กูโดนดูดไหม กูแตะตรงไหนเขาก็ช่างเนี่ยตัดตรงนี้ก็โดนโดนเหมือนกันถูกต้องไหม อ่าถูกต้องไหม ต่อไปถ้าไม่มี ต่อไปวิธี วิธีที่หนึ่งหาของที่จำเป็น ถ้ากูเอาเหล็กได้ไหม กูเอาท่อนไม้ไปเจอท่อนเหล็กเอามันแก่แก่เอาไม่ได้ ไม่ได้ซื้อมือนะครับ อ่าวิธีต่อไปถ้าเจอเก้าอี้หรือว่าอะไรนี้ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ก่อนตายก่อนนั่นน่ะ
ต่อไป ต่อไป อันนี้กู นี่กูใช้ได้ไหม น่าจะได้นะ มันไม่นำไฟฟ้าแน่นอนใช่ไหมครับพลาสติกนำไฟฟ้าไหม ได้ไม่ได้ไม่ได้นำไฟฟ้าไม่ได้เอาเลยเนี่ยเอาเลยเอามาเลยเนี่ย โซ่ไหม กระแทกเขา ที่สาม วิธีสุดท้ายไม่มีอะไรในกองไก่แล้ว มีอะไรทั้งนั้น เร็วที่สุดเลย อันนี้คือวิธีสุดท้ายนักเรียนครับวิธีสุดท้า วิธีสุดท้ายเขาใช้พวกเธอจำไม่ได้ข่าวปีที่แล้วที่น้ำท่วมที่มห้ามหก ที่พี่มที่พี่มมห้าผู้ชายน่ะ เขากระโดดถีบคนที่โดนไฟดูดอยู่ข้างเสาไฟฟ้าหน้าโรงเรียนเขากระโดดถีบเหมือนครูเมื่อกี้น่ะ อันนี้คือวิธีสุดท้ายที่คิดอะไรไม่ออกแล้ว เร่งด่วนที่สุดกระโดดถีบมันออกเลยครับแต่ว่า แต่ว่าเด็กชายจ๊อด ไม่ใส่รองเท้าเอาไม้ขึ้นมาไหมลูก นะครับ อันนี้เป็นการแสดงนะครับให้นักเรียนดูสมมติว่าพูดไปอย่างนี้กูโดนไหมเนี่ย
เออกูแพ้อะไรมาก่อนมันเนี่ย
เรียบร้อยเออ โอ้ โอ้เสีย เนี่ยเนี่ยถ้าถ้ากูปุ๊บ จันทร์พฤษภาอย่างนี้กูโดนไหมครับเรียบร้อยเนี่ย อันนี้ก็ลงดินอันนี้ก็ลงดิน โอ้ นะครับ ถ้าไม่ใส่รองเท้าครูก็ตายอันนี้ก็ตายตายสองเลยวันนี้ อืมอืม อ่านะครับเอาถ้า
สามตัว
ถ้าไม่มีอะไรหาอะไรไม่ได้จริงๆหาอะไรไม่ได้จริงๆเราใช้วิธีนี้เพื่อสบายหน่อยครับ ขาแห้งมั้ย ปลั๊กไฟก็อยู่นี่มันอ่ะปลั๊กไฟก็แช่อยู่ในน้ำน้ำน้ำตัวรอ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 อยู่ปลั๊กไฟเป็นครูจ๊อดเป็นคุณนักวิทยาศาสตร์ครูจ๊อดจะเอาขาขึ้นอย่างนี้ นี่มาเลยมาซดเลยเซย ไม่ซดครับไม่ช็อตทำไมไม่ช็อตเอา ทำไมไม่ช็อต นักกีฬาตอบครูทำไมไม่ช็อต เพราะว่าอะไรครับไฟฟ้าวิ่งเข้ามาแต่มันวิ่งออกไม่ได้มันก็ลงไปลงไปบนดินเหมือนเดิม มันวิ่งมาใช่ไหมแปดแล้วก็ลงแปดแต่ว่ามาเนี่ยปึ๊บ แม หมุน หมุนนี่เข้าใจไหมน่ะแต่ถ้าคุณจอร์จเอาขาขึ้นปึ๊บ มาเลยซัดเลยซัดเลย รอดตายพูดนะคุณจอร์จขาเจงขาเจงออกไปคุณนี่นะผมไปด้วยนะ ขาเจงออกไปเออมันนี่เออนี่ผมต้องเออเออไป ไป นะ ใครข้างนึงใครอยู่กับลูกอีกวิธีหนึ่งครับอีกวิธีหนึ่ง ถ้าถ้าถ้าไฟฟ้ารั่ว ถ้าไฟฟ้ารั่วนักเรียนเดินอย่างนี้ทุกก็ต้องยกขาขึ้นเด็ดขาดก็ต้องยกขาขึ้นเห็นบ่พูดยกขาขึ้นบ่พอช็อตนี่นะ เจ้าเจ้าขาขึ้นเจ้าขาขึ้นเห็นบ่ เอาเอาเอาอีกแล้ว